สวนนี่จะแม่นหลายครับพี่น้อง สาเหตุว่ามันหลายมันดกจึงซี่นี่ก็คือ บ่แม่นใส่ปุ๋ยดีนะครับ เนื่องจากว่า โควิดนะครับผมเฮ็ดให้กระทบบ่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ จนมาฮอด อาชีพเกษตรนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคนนะครับ แฟนคลับหมอลองหมอลำ FC นะครับ ที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับ มาติดตาม ช่อง YouTube ที่นี่หมอลำนะครับ กับทีมงานหมอลำกรนะครับ ของคุณแม่ทองแปนพันบุภาพร้อมลูกศิษย์นะครับมื้อนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับพาคุณแม่ทองแปนพันบุภานะครับ มา เที่ยวสวนเกษตรนะครับ เป็นสวนแบบใหญ่นะครับ เป็นสวนบักฮุงสวนกระโพด นะครับ ก็เลยสิมาถ่าย สวนเกษตรให้แฟนคลับเบิ่งนะครับ ติดตามว่าเพิ่นสิมาหยังนะครับแนะนำพี่แนะนำน้องแนะนำแฟนคลับของหมอลำเฮาเนี่ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนบักฮวงค่ะ อยู่บ้านนาหอมตำบลนาหอมของเฮาอำเภอทุ่งศรีนะคะ ไปพี่น้องปะ มาเด้อสิพาเบิ่งบักฮวง
นี่แหละครับคุณแม่ทองแปนมาแล้ว มื้อนี้นะครับ จะพาคุณแม่นะครับ โอ้แต่งโตสง่ามเลยนะครับ สุดเขียวเขากับสวนเกษตรเลยนะครับ ผม
เกษตร
ว่ามันแมงบงกะเล่น
<laughs> สิไปแม่สิไปไสกับครับมื้อนี้
ไปส้มสวนมะละกอ
ไปเบิ่งสวนบักฮุงนะครับ
แล้วก็สวนข้าวโพดหวาน
ว่าสิใหญ่ซ้ำใดนะครับอ้าวไปติดตามกันเลยนะครับ
สิบ่ได้สุกพี่น้องว่าซั่น
หุ่งรถหัว
บักฮุงสวนนี่จะแม่นหลายครับพี่น้อง สาเหตุว่ามันหลายมันดกจึงซี่นี่ก็คือ บ่แม่นใส่ปุ๋ยดีนะครับ เนื่องจากว่า โควิดนะครับผม เฮ็ดให้กระทบบ่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ จนมาฮอด อาชีพเกษตรนะครับ บักฮุงนะครับผมก็คือแบบร้านอาหารปิดไปหลายจังซี่บัดนี้คนก็บริโภคได้น้อยลงนะครับผู้ปลูกบักฮุงผู้ปลูกหยังก็เกิดผลกระทบไป นำกันเลยนะครับบักฮุงหลังจากที่ได้เก็บส่งอาทิตย์ละเทื่อ2อาทิตย์ต่อเทื่อนี่ก็กลายเป็นเดือนละเทื่อนะครับผมก็เลยมันก็เลยใหญ่มันก็เลยบ่ได้เก็บหรือบ่ได้เอาไปกิน ก็เลยเป็นปล่อยให้มันใหญ่ไปเลยนะครับ มันสุกหล่นถิ่มกองกับพื้นก็หลายนะครับผม นี่คือสาเหตุโควิด-19 กระทบไปทุกอย่างเลยนะครับ เป็นจั่งใดครับ ราคาขายช่วงนี้ครับ เท่าใดครับ
ราคาช่วงนี้ก็บ่แพงแล้วค่ะ
บักหุ่งนี่
ค่ะ สูงสุดอยู่ก็อยู่2 บาทนะคะ
สูงสุดก็2 บาท
เรากินแบบนี้จะไม่
ค่ะ มันก็อยู่บ่ได้แล้วค่ะเกษตรกรก็เลยก็ยัง
แม่น
ก็เลยบ่ทันได้เก็บนะค่ะ
กิโลหนึ่งแม่นบ่ครับ2บาท
แม่นค่ะ
โอ้ก็ถือว่าถูกแรงเดะผมว่าครับ
ถูกแรงแล้วค่ะ
เพราะว่าไปซื้อนำมันแบบว่านำร้านจั่งซี้เขาก็ขายหน่วยละ20นะส่ำใดส่ำหนึ่งหน่วยละโลนี่ก็คือ 20 บาทเดียวแล้วถามว่าเราอยู่
แม่น ค่ะ
คนหน้าปลาบ่ได้มันจะเป็นหัวมันดีป่ะเนี่ย
สวนกิโลละ 2 บาทจั่งซี้เอาไปขาย
ลองชิมเบิ่ง
อยู่นำร้านจั่งซี้
ชิมหวานบ่
หน่วยละ20จั่งซี้ก็โอ้
หวาน ยังหันอีกกินอยู่
กำไรหลายเท่านะครับผม
ส่วนมากขั้นต่ำก็ต้องอย่างขี้ฮ้ายก็ต้องให้โลละ5
หวานดี
บาทกับสวนจั่งสิอยู่ได้นะค่ะ
แม่นนะครับ
เพราะว่า
แต่ว่า
อยู่แถวใดนี่ฮะ
ทุนมันหลายน่ะค่ะ
ของเราปลูกประมาณจักไร่ครับผมสวน
น้ำหอม
อันนี้มันอยู่นี่ประมาณ15 ไร่ค่ะ
15 ไร่ป๊าดบักหุ่ง15
ค่ะ
ไร่บ่น้อยเดะนะครับบัดนี้ช่วงนี้ตลาดทางใดเนี่ยครับมารับเนี่ย
ปกติก็ขายเป็นโคราชอะค่ะ พ่อค้าโคราชมาเอาอะค่ะ
ไปโคราชพ่อค้าโคราชมาแต่ว่าแถวเมืองอุบลเราอยู่ในเขตนี้มีไผมาเอาบ่ครับ
กับอันที่ส่งไปกันทรลักษ์น่ะค่ะ คือพ่อค้าโคราชเขาสิเอากระจายไปเองเขาน่ะค่ะเพราะว่าเคยืขายให้เขาประจำน่ะค่ะ
อ ม ครับผม
เขาก็สิเอาไปกระจายไปวารินนำน่ะค่ะก็เลยจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจจั่งซี้แถว
มาซื้ออยู่สวนเลย
อ๋อค่ะ
มาซื้ออยู่สวนอยู่หยังเลยจั่งซี้จะสิได้ขายจั่งใดครับก็ฝาก
สิขายจั่งใดนะ
โอ้ถ้าหากว่าซื้อ
เพิ่นแหน่นะครับ
เพราะว่ามันมาซื้อย่อยเนาะค่ะก็ขายโลละ5 บาทน่ะค่ะ
โลละ5บาท
โลละ5 บาทก็ถุงหนึ่ง10
โลละ 5 บาท
กิโลก็50 บาทน่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พอดีพอดี
บางคนเพิ่นก็มาขอซื้อ20 บาท30 บาทจั่งซี้ก็ขายให้เพิ่นอยู่น่ะค่ะ
อืม
พอได้ตำ
ค่ะ พอได้ตำน่ะค่ะ
เอาล่ะครับก็ฝากไว้นำเด้อครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หรือว่าแม่ค้าผู้ใดเปิดร้านส้มตำไก่ย่าง เปิดร้านเกี่ยวกับบักฮุงนี่แหละครับมะละกอนี่แหละครับก็ฝากไว้แน่นะครับ ถ้าผู้ใดสนอกสนใจก็มาติดต่อซื้ออยู่นำเจ้าของสวนนี่ได้ซื้ออยู่นำสวนนี่ได้นะครับ
หวานหวาน
จะได้ราคาถูกแล้วก็ได้บักฮุงสุกกินฟรีไปนำนะครับ ผมหลายแห้งสวนเพิ่นก็ใหญ่แห้งนะครับ ผมอยู่ในเขตหยังกว่าครับสวนนี่ครับ
อันบ้านนาฮ่อมค่ะ ตำบล
น้ำหอม
นาฮ่อมค่ะ อำเภอทุ่งศรีค่ะ
อำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ
ครับอยู่บ้าน
เม็ดพันธุ์ก็มีขายค่ะ ถ้าหากว่าไผสนใจอยากได้เม็ดพันธุ์น่ะค่ะ
เบอร์โทรเนี่ยครับ
เบอร์โทรนำครับ
เบอร์โทร 098 ค่ะ 938 8941 ค่ะ ถ้าไผสนใจอยากได้เม็ดพันธุ์ไปปลูกน่ะค่ะ
นะครับ
ขายจังไดเอ่ยเม็ดพันธุ์ขายจังไดคะ
ถ้าซื้อเป็นขีดก็ขายขีดละ1,000ค่ะ แต่ว่าคันอันทำอัน
ต้องขึ้นทุ่งซีบ่
ถ้าเป็นต้นมันเด้
แม่นแม่คือจังซี่
ต้นมันน่ะเพาะกับอัน
ถาด
ต้นละ5 บาทนะคะเป็นหลุมเป็นหลุมนะคะ
อืม
แม่นมันมีสอนเด้ลูก
แต่ว่าอันคือนำบ้านเราก็ซื้อไปปลูกอยู่นำข้างบ้านก็เฮ็ดแพ็กขายถุงน้อยถุงละ20 บาทน่ะค่ะ ประมาณ50เม็ดน่ะค่ะ
50 เมตรอู้
ค่ะ ถุงละ20 บาท50 เม็ดน่ะค่ะ
พร้อมปลูกเลยเนาะ
นี่แหละครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับมาติดต่อบ่ว่าจะเป็น
แม่นค่ะ
ฮัลโหล
ติดต่อได้บ่ว่าจะเป็น เม็ดพันธุ์ต้นพันธุ์แล้วก็
ขายแล้วนี่
ผลมันนะครับ
เออ
เอาไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดขายนะครับตามร้านต่างๆ
รถซ่อมเบิดไอ้บาทอยู่เด้ออ้ายเด้อเพราะว่าสร้างมาเบิ่งโทรมาเปลี่ยน
อยู่ในเขตแถวนี้นะครับ อยู่บ่ไกลนะครับ อยู่บ้านนาฮอง
ขาย
อยู่บ้านนาฮอมอำเภอ
ใหม่แล้วก็
ตำบลทุ่งศรีอำเภอ
ตำบลนาหอมอำเภอทุ่งศรีค่ะ
<laughs> ตำบลนาฮอมอำเภอทุ่งศรีนะครับผมก็เว้าผิดแซ่บบ่คงหลายลิ้นพันกันครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาซื้ออยู่น้ำสวนแห่งสิได้ถือนะครับแห่งสิได้ของแถมบ่คุงสุกอาจจะได้ หลายๆนะครับ ไปกินนะครับผมอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของสวนเพิ่นหลายเด้อครับมาอุดหนุนเพิ่นนี่เพิ่นก็แถมบักฮุงมันสุกไปกินตั้งบักหลายโลนึงนะครับก็ฝากขอขอบคุณครับ